สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็มาพามาชมบรรยากาศหัวค่ำครับผม ก็ท้องฟ้ามืดครับผม ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกมาเลยครับผม ชมกันนะครับผม ผมก็ว่าคืนนี้ตกแน่นะครับผม กับบรรยากาศครับผม เพราะว่า บรรยากาศมืดครึ้มครับผม ก้อนเมฆสีดำครับผม วันนี้ก็บรรยากาศดีครับผมในช่วงตอนหัวค่ำครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่ร้อนนะครับผมเพราะว่า บรรยากาศมืดครึ้มทั้งวันครับผม ก็อยากให้บรรยากาศแบบนี้ เป็นทุกวันครับผมจะได้ไม่ร้อนครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจครับผม แล้วก็ กดติดตามให้ครับผม ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ